เอาล่ะครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆถังซานทุกคนกันด้วยนะครับและสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคที่2กันอีกเหมือนเดิมซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนที่55ในเหตุการณ์หลังจากที่ห้วยห้าวได้รับการช่วยเหลือจากจิ้งหงเฉินและองค์ชายสีเทียนหลันจนเขาก็รอดจากการทรมานจากทหารองครักษ์ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือแก้แค้นของหวังเซาเจียและหลังจากที่อีห้าวหายจากการบาดเจ็บแล้วนะครับเขาก็ได้เข้าไปฝึกฝนที่หอมิงเต๋อแต่ปรากฏว่าในวันหนึ่งที่อีห้าวกำลังเรียนอยู่มันก็ได้มีการระเบิดเกิดขึ้นภายในห้องเรียนซึ่งทั้งหมดก็มาจากอาวุธวิญญาณระเบิดเวลาที่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นฝีมือของผู้ใดกันแน่ส่วนเรื่องราวต่อจากนี้มันจะเป็นอย่างไรนั้นทั้งหมดเพื่อนๆก็ต้องไปติดตามรับชมการสปอยของตอนนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่ห้วยห้าวได้ถูกแรงระเบิดจนล้มลงและกำลังถูกเศษเพดานร่วงลงมาหล่นทับนะครับแต่ปรากฏว่าเขาก็รอดตายไปได้อย่างหน้าตาเฉยเพราะเศษเพดานที่หล่นมาก็มีการค้ำต่อกันและกันจนมันก็ได้ครอบร่างของห้วยอีห้าวเอาไว้และมันยังกลายเป็นเหมือนดังบังเกอร์ที่ทำให้เขารอดจากการระเบิดที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆและในตอนนั้นเองมันก็มีการปรากฏตัวของกลุ่มคนชุดดำที่พวกมันก็จากการโจมตีนักเรียนของหอมิงเต๋อแบบที่พวกนักเรียนก็แทบไม่มีโอกาสตอบโต้และถูกกลุ่มคนชุดดำฆ่าตายไปหลายต่อหลายคนและพออีห้าวได้เห็นการโจมตีของกลุ่มคนชุดดำปริศนานะครับเขาก็รู้ได้ทันทีว่าพวกมันคือคนของสำนักกายาสถิตและมันก็ไม่ใช่แค่ลูกศิษย์ในสำนักเท่านั้นนะครับเพราะปรากฏว่าเจ้าสำนักกายาสถิตอย่างตู้ปู้สือก็ได้มาร่วมในการบุกจู่โจมครั้งนี้ด้วยและพอตู้ปู้สือได้ปรากฏตัวออกมาในสนามรบแล้วนะครับเขาก็ได้ใช้ทักษะการโจมตีอะไรบางอย่างที่เป็นการสร้างพลังงานคล้ายกับหมอกควันสีเขียวและก็จากการปล่อยพลังงานนี้ขึ้นไปบนอากาศซึ่งต่อมาหมอกควันสีเขียวก็มีการก่อตัวคล้ายกับก้อนเมฆและจากนั้นมันก็มีการกลั่นตัวกลายเป็นเม็ดฝนที่ตกลงมาโดนร่างกายของนักเรียนที่อยู่ด้านล่างโดยเม็ดฝนนี้ก็มีความสามารถในการกัดกร่อนที่ทำให้ร่างกายของคนที่โดนเข้าไปเกิดการหลอมละลายแม้แต่กระดูกของบุคคลผู้นั้นก็ไม่เหลือซากแต่ปรากฏว่าในตอนนั้นจิ้งหงเฉินกับอาจารย์ทั้ง4คนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาในหอมิงเตอร์นะครับโดยที่พวกเขาก็ใช้อาวุธวิญญาณป้องกันกับเหล่านักเรียนและทำให้ลูกศิษย์รอดจากการโจมตีของตู้ปู้สือไปอย่างหวุดหวิดแล้วจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มเปิดฉากโจมตีเข้าใส่กันนะครับโดยเฉพาะการต่อสู้ของผู้นำทั้งสองฝ่ายที่มันก็เป็นไปอย่างคู่คี่สูสีมากๆแถมในระหว่างต่อสู้กันทั้งคู่ก็มีการปะทะฝีปากกันด้วยนะครับที่จิ้งหงเฉินก็เปิดฉากพูดใส่ตู้ปู้สือว่ากล้าบุกเข้ามาที่หอมิงเตอร์ของข้าหรือต่อให้ตัวเจ้าเข้ามาได้ก็อย่าได้หวังว่าจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้โดยง่ายส่วนทางตู้ปู้สือก็มีการตอบโต้จิ้งหงเฉินกลับไปว่าข้าเองก็อย่าได้คำชี้แนะจากท่านเหมือนกันดูซิว่าอาวุธวิญญาณแห่งหอมิงเตอร์ที่ยิ่งใหญ่มันจะมีอานุภาพมากมายขนาดไหนกันเชียว และหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายปะทะกันไปสักพักหนึ่งนะครับอาจารย์หมาก็บอกกับเหล่าลูกศิษย์ที่กำลังต่อสู้อยู่ว่าให้เปิดอาวุธวิญญาณป้องกันของตัวเองซะเพราะเขาจะทำการเปิดฉากโจมตีเข้าใส่ฝ่ายตรงข้ามด้วยเขตแดนสังหารเกลียวอาวุธวิญญาณการโจมตีที่มาจากอาวุธวิญญาณขั้น8ที่มันก็ออกมาจากกำแพงของหอมิงเต๋อที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับดอกสว่านโดยการโจมตีของมันก็คือการยิงพลังงานสีม่วงสู่เป้าหมายและถึงแม้ฝ่ายตรงข้ามจะสามารถป้องกันได้แต่มันก็ทำให้มีการระเบิดเกิดขึ้นจากการปะทะรวมไปถึงในจังหวะเดียวกันนั้นนะครับทางจิ้งหงเฉินก็ใช้ปืนใหญ่พลังวิญญาณและ10กระบอกในการโจมตีออกมาจากทุกทิศทุกทางซึ่งพอการโจมตีของทั้งสองอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกันมันก็ทำให้เกิดแรงระเบิดที่รุนแรงไป2เท่าจนอีห้าวที่เห็นว่าตัวเองยังขืนอยู่ที่นี่เขาก็อาจโดนลูกหลงจากแรงระเบิดที่เกิดขึ้นได้ดังนั้นอีห้าวก็เลยใช้กรงเล็บทองคำของกระดูกวิญญาณแขนขวาในการขุดลงมาที่ชั้นใต้ดินเพื่อหนีจากแรงระเบิดและปรากฏว่าอีห้าวก็พบกับเส้นทางใต้ดินหลายเส้นทางที่ถูกขุดเจาะเข้ามาจากบริเวณภายนอกซึ่งเขาเชื่อว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของสำนักกายสถิตที่สร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้บุกจู่โจมในครั้งนี้แน่ๆแต่ห้วยห้าวก็มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งนะครับว่าทำไมพวกเขาถึงได้ทำการขุดเจาะและสร้างเส้นทางน้อยใหญ่มากมายขนาดนี้ด้วยเหมือนกับว่าพวกเขากำลังตามหาบางสิ่งบางอย่างโดยใช้ตู้ปู้สือเบี่ยงเบนความสนใจจากจิ้งหงเฉินดังนั้นห้วยห้าวก็เลยต้องหาคำตอบในครั้งนี้นะครับด้วยการหาเบาะแสไปตามเส้นทางที่อยู่ชั้นใต้ดินจนเขาก็พบกับประตูบานใหญ่บานหนึ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้ในชั้นใต้ดินของหอมิงเต๋อแห่งนี้และพออีห้าวได้เปิดประตูเข้าไปด้านในแล้วนะครับเขาก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้าเพราะสิ่งนั้นก็คือหุ่นยนต์เหล็กขนาดใหญ่ยักษ์ที่มันก็อยู่ในช่วงวิจัยหรือทดสอบอยู่และพออีห้าวลองใช้เนตรวิญญาณตรวจสอบดูภายในของมันนะครับเขาก็พบว่ามันมีระบบกลไกที่ซับซ้อนรวมไปถึงมีวงแหวนเวทที่ละเอียดมากๆแบบที่เขาเองก็ไม่เคยได้เห็นจากที่ไหนมาก่อนเลยแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ห้วยอีห้าวตกใจมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือแผนที่ที่อยู่ภายในห้องนั้นเพราะมันก็คือแผนที่ของดินแดนตัวหลัวที่ปรากฏว่ามันก็มีการทำเป้าหมายที่เมืองสื่อไหลเคอร์รวมไปถึงเมืองซิงหลัวและเมืองเทียนโตอีกด้วยซึ่งนั่นก็หมายความว่าเจ้าหุ่นยนต์โลหะตัวนี้เนี่ยมันก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหมายจะทำสงครามและปลุกโจมตีแผ่นดินใหญ่ในอนาคตอย่างแน่นอนดังนั้นเมื่ออีห้าวเห็นว่ามันเป็นภัยคุกคามกับทั้งแผ่นดินบ้านเกิดและสื่อไหลเคอร์ที่เขารักอีห้าวก็เลยคิดจะทำลายเจ้าหุ่นยนต์โลหะตัวนี้ด้วยการใช้การโจมตีจากกรงเล็บทองคำหมีคังแต่ปรากฏว่าไอการโจมตีของห้วยอีห้าวในครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่สามารถทำอะไรกับเจ้าหุ่นยนต์โลหะได้เลยซึ่งมันก็เลยทำให้อีห้าวต้องคิดหาวิธีทำลายใหม่ด้วยการใช้เนตรวิญญาณตรวจสอบดูรอบๆห้องเผื่อว่ามันจะมีอาวุธวิญญาณทำลายล้างสูงที่สามารถทำลายเจ้าหุ่นยนต์โลหะตัวนี้ได้แต่ปรากฏว่าอีห้าวก็เจอกับของสิ่งหนึ่งที่มันก็ส่องแสงประกายสีฟ้าครามอยู่บนโต๊ะและพออีห้าวเข้าไปดูเขาก็พบว่าแสงสว่างที่ว่านั้นมันก็มาจากไพลินแสงดาวที่มันก็ฝังอยู่ในตาของอาวุธวิญญาณรูปหัวแมวและไพลินแสงดาวนี้อาจารย์ฟ้านอีก็เคยบอกว่ามันเป็นวัสดุที่ดีที่สุดในการทำอาวุธวิญญาณประเภทเก็บของเพราะมันก็มีพลังแห่งมิติลี้ลับที่สามารถเก็บของที่มีขนาดใหญ่โตได้ ดังนั้นห้วยอีห้าวก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับด้วยการที่เขาจะเก็บเจ้าหุ่นยนต์โลหะตัวนี้ไว้เพราะอย่างน้อยถ้าหากมันไม่อยู่ในมือของหอมิงเตอร์แล้วจักรวรรดิสุริยันจันทราก็ไม่สามารถวิจัยต่อและไม่มีสิ่งที่เอาไว้บุกโจมตีแผ่นดินใหญ่ได้อีกและพออีห้าวได้ทำภารกิจทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ได้เดินออกมาที่ห้องอีกห้องหนึ่งแต่ยังไม่ทันที่อีห้าวจะทำการสำรวจมันก็ได้มีใครบางคนทะลุเพดานห้องเข้ามาและบุคคลที่ว่านั้นมันก็คือหลังหยานะครับผู้ชายที่อีห้าวเคยเจอกันที่เมืองซิงหลัวที่ต้องการตัวเขาเข้าร่วมกับสำนักกายสถิตแต่ดีที่ในจังหวะนั้นห้วยห้าวก็ไหวตัวทันและแอบไปที่บริเวณมุมมืดของห้องซะก่อนนะครับมันก็เลยทำให้หลังยาไม่เห็นตัวของห้วยอีห้าวและเขาก็ได้ขึ้นไปที่แท่นซึ่งตั้งอยู่กลางห้องพร้อมกับหยิบบางสิ่งบางอย่างออกมาจากแท่นนั้นและปรากฏว่าสิ่งที่หลังยาหยิบออกมาก็คือเครื่องผนึกเทพนะครับและนี่เองมันก็ทำให้ห้วยอีห้าวรู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่สำนักกายสถิตตามหานั้นมันก็น่าจะเป็นตัวอ่อนสัตว์วิญญาณแสนปีตัวนี้แน่ๆซึ่งในตอนนั้นห้วยอีห้าวก็คิดแผนการอะไรบางอย่างที่จะชิงตัวอ่อนสัตว์วิญญาณแสนปีมาเป็นของตัวเองนะครับและแผนการที่ว่านั้นก็คือเขาจะใช้ทักษะเลียนแบบในการปลอมตัวเป็นประมุขตู้ปู้สือแล้วจากนั้นเขาก็จะไปแสดงตัวกับหลังหยาซึ่งเชื่อว่าเขาจะได้รับตัวอ่อนสัตว์วิญญาณแสนปีแบบที่ไม่ต้องออกแรงต่อสู้ให้เจ็บตัวอย่างแน่นอน และปรากฏว่ามันก็เป็นอย่างที่อีห้าวคิดเอาไว้จริงๆนะครับเพราะหลังหยาที่เห็นอีห้าวในร่างของตู้ปู้สือแล้วเขาก็จัดการมอบเครื่องผนึกเทพด้วยความนอบน้อมแต่ปรากฏว่าห้วยอีห้าวก็ทำเรื่องพลาดจนได้เพราะในขณะที่เก็บเครื่องผนึกเทพที่เพิ่งได้มาเอาไว้ในสะพาน24แสงจันทร์ของเขานะครับอยู่ๆเครื่องผนึกเทพก็เด้งออกมาอย่างหน้าตาเฉยสาเหตุก็เป็นเพราะตัวอ่อนสัตว์วิญญาณก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่สะพาน24แสงจันทร์ไม่สามารถเก็บไว้ได้และด้วยอาการตกใจที่อีห้าวได้แสดงออกมานี่เองนะครับมันก็ทำให้หลังหยาจับสังเกตได้ว่าตู้ปูสื่อที่อยู่ตรงหน้าเขาก็เป็นตัวปลอมดังนั้นเขาก็เลยโจมตีด้วยหมัดอย่างเต็มแรงแต่ห้วยห้าวก็รับการโจมตีด้วยเครื่องผนึกเทพและด้วยการโจมตีที่รุนแรงของหลังหยานี่เองนะครับมันก็ทำให้เครื่องผนึกเทพเกิดความเสียหายจนตัวอ่อนสัตว์วิญญาณแสนปีสามารถหลุดออกมาได้แถมมันก็ยังโจมตีใส่ทั้งคู่ด้วยพลังน้ำแข็งพร้อมกับพูดก่อนที่จะหนีขึ้นสู่ด้านบนว่าเจ้าพวกมนุษย์ต่ำช้าพวกเจ้าจงตายไปซะเถอะ และเสียงนี้เองก็ทำให้ปิงตี้จำได้ในทันทีนะครับว่ามันคือเสียงของเทพีหิมะน้ำแข็งสัตว์วิญญาณอันดับหนึ่งแห่งป่าทางเหนือและเป็นดั่งมิตรสหายคนสนิทที่สุดของนางโดยที่ปิงตี้ก็เลยบอกให้อีห้าวตามไปช่วยเหลือเทพีหิมะนะครับเพราะหลังจากหลุดออกมาจากเครื่องผนึกเทพแล้วนางก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิมของตัวเองอีกครั้งหนึ่งแต่ร่างนี้มันก็เป็นเพียงแค่จิตวิญญาณที่ไม่มีกายหยาบหรือเลือดเนื้อหลงเหลืออยู่เลยและพออีห้าวขึ้นไปบริเวณด้านบนของหอมิงเตอร์นะครับเขาก็พบว่าเทพีหิมะกำลังใช้พลังทั้งหมดในการต้านการโจมตีของจิ้งหงเฉินและตู้ปู้สือที่พวกเขาก็หมายที่จะสังหารนางให้จงได้เพื่อจะวงแหวนหรือกระดูกวิญญาณจากตัวของนางแต่สุดท้ายเทพีหิมะก็เลือกที่จะระเบิดตัวเองนะครับซึ่งแรงระเบิดที่เกิดขึ้นก็ทำให้หอมิงเตอร์ต้องพังย่อยยับรวมไปถึงผู้คนต่างก็บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากไม่เว้นแม้แต่สองผู้นำอย่างตู้ปู้สือกับจิ้งหงเฉินนะครับที่ทั้งคู่ก็บาดเจ็บจากแรงระเบิดที่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันซึ่งมันก็ทำให้ตู้ปู้สือต้องบอกให้พรรคพวกถอยทัพก่อนเพราะในเมื่อสิ่งที่เขาต้องการได้สลายหายไปแล้วมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องต่อสู้ต่อ ส่วนทางอีห้าวก็ได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดและหมดสติอยู่ในซากปรักหักพังเช่นกันนะครับแต่ในตอนนี้ทะเลห้วงจิตของเขาก็มีเรื่องเกิดขึ้นเนื่องจากปิงตี้ได้นำจิตวิญญาณของเทพีหิมะเข้ามาเพื่อหวังให้นางฟื้นคืนจิตวิญญาณกลับมาเหมือนเดิมและปิงตี้ก็ได้ขอร้องหนอนไหมน้ำแข็งเทนเมิงว่าช่วยเทพีหิมะให้มีสภาพเช่นเดียวกับตัวนางแต่เทนเมิงก็บอกว่าเขาไม่สามารถทำได้นะครับเพราะมันก็เป็นคนละกรณีกับปิงตี้รวมไปถึงเทพีหิมะก็มีการบอกกับปิงตี้ว่าข้าคงกลับไปเป็นดังเดิมไม่ได้แล้วเพราะหลังจากที่ข้าได้ระเบิดตัวเองจิตวิญญาณของข้ามันก็ไม่คงที่และในตอนนี้ข้าคงต้องไปจากที่นี่ก่อนเพราะถ้าหากจิตวิญญาณของข้าเกิดแตกดับขึ้นมาพลังปราณ700,000 ปีของข้าก็จะเกิดการระเบิดและอาจทำให้ทุกคนได้รับอันตรายได้แต่ในตอนนั้นอีไหลเคอซือก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับพร้อมกับที่เขาก็ยื่นข้อเสนอกับเทพีหิมะด้วยการจับผนึกนางเอาไว้ณที่แห่งนี้เพื่อรอเวลาให้เทพีหิมะฟื้นฟูจิตวิญญาณและจะสามารถกลับเป็นดังเดิมได้ในอนาคตเพียงแต่มันก็มีความเป็นไปได้แค่3ส่วนเท่านั้นซึ่งถ้าหากเป็นตอนที่อีไลเคอร์ซือยังมีชีวิตเขาก็บอกว่ามีความเป็นไปได้ถึง8ส่วนด้วยกันและในขณะที่เทพีหิมะกำลังตัดสินใจอยู่ห้วยห้าวก็พูดขึ้นมาในทะเลห้วงจิตว่าข้าชื่อห้วยห้าวข้าเป็นเจ้าของทะเลห้วงจิตนี้เองข้าอยากให้ท่านอยู่ที่นี่จริงๆนะและพวกเราทุกคนจะเป็นดั่งครอบครัวกันและพอเทพีหิมะได้ยินห้วยห้าวพูดแบบนี้นะครับนางก็เลยยอมรับข้อเสนอของอีไหลเคอร์ซือและปรากฏว่าหลังจากอีไหลเคอร์ซือทำพิธีกรรมผนึกแล้วเขาก็สามารถผนึกจิตวิญญาณของเทพีหิมะให้กลับมาเสถียรและรอวันกำเนิดอีกครั้งได้สำเร็จโดยที่เรื่องราวต่อจากนี้มันจะเป็นอย่างไรและห้วยห้าวจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรต่อจากนี้นั้นทั้งหมดเพื่อนๆก็ต้องไปติดตามรับชมการสปอยของตำนานจอมยุทธภูตถังซานในตอนหน้านะครับ